สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index สี่สิบสี่ จากวันนี้ สี่สิบห้า คลิปนี้จะพูดถึงตัวเลข CPI เมื่อคืนนี้ แล้วก็พูดถึงปัจจัยที่อาจทำให้เฟดเนี่ยปรับขึ้นดอกเบี้ยสูงขึ้นนะครับก่อนอื่นพูดถึง Fomc รอบต่อไป Fomc รอบต่อไปคือวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ เมื่อคืนนี้ก่อนที่เขาจะประกาศตัวเลข CPI เนี่ยเสียงส่วนใหญ่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มองว่าเฟดจะไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ หลังจากที่ประกาศตัวเลข CPI เมื่อคืนนี้ เสียงส่วนใหญ่ แปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมองว่าเฟดไม่น่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยใน Fomc รอบต่อไปนะครับ ก็คือสรุปตอนนี้หลายคนก็ยังมองว่าไม่น่าจะปรับขึ้นนะครับ ทีนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงตัวเลข CPI เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนี้ตัวเลข CPI ตลาดคาดการณ์ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ออกมาที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นเลยนะครับ รอบที่แล้วตัวเลข CPI ก็ สามจุดเจ็ด รอบนี้ก็ สามจุดเจ็ด สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้นะครับ อย่างเดียวที่ดีขึ้นคือตัวเลข core inflation core CPI ไม่รวมอาหารและพลังงานนะครับ ออกมาที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ year over year เป็นขาลง รอบที่แล้ว สี่จุดสาม รอบนี้ สี่จุดหนึ่ง แต่ สี่จุดหนึ่ง ก็เป็นตัวเลขที่ตลาดคาดการณ์ไว้แล้วนะครับโดยรวมเนี่ยที่ผ่านมา CPI ที่มันเป็นขาลงแบบจาก เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลงมาจนถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพราะราคาพลังงานเป็นขาลงนะครับ มันก็เลยช่วย headline CPI เป็นขาลง แต่เดือนชนเดือนเนี่ยมันเริ่มขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ และหลายคนคาดการณ์ว่าตัวเลข CPI อาจจะขึ้นต่อก็ได้ โดยเฉพาะถ้าวิกฤตปาเลสไตน์อิสราเอลมันตึงเครียดมากขึ้นนะครับ หลายคนมองว่าถ้าราคาพลังงานขึ้นเนี่ยมันมันมาค้ำคอ CPI แน่นอนนะครับโดยรวมในสหรัฐอเมริกาปีต่อปีหลายอย่างยังราคาแพงนะครับค่ากับข้าวกินที่บ้านเนี่ยขึ้นมา สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขนมปังขึ้นมา หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณกินขนมปังขาวกิน white bread เนี่ยขึ้นมา เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเค้กขึ้นมา สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะไม่รู้ราคาเทียนขึ้นมาเท่าไหร่ ถ้าเทียนแพงเค้กแพงไม่ต้องเป่าวันเกิดแล้วนะครับบิสกิตขึ้นมา หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุกกี้ขึ้นมา หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ผักแช่แข็งขึ้นมา สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สหรัฐอเมริกากินผักแช่แข็งเยอะนะครับ น้ำผลไม้แช่แข็งขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ไม่รู้แปลถูกหรือเปล่านะครับ Frozen Non-Carbonated Juice นะ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นโหดมากนะครับ น้ำตาลและน้ำตาลเทียมขึ้นมา เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมากฝรั่งขึ้นมา เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ อาจเป็น โอกาสทองในการส่งออกหมากพลูหรือเปล่านะครับ ก็นะทุกอย่างในสหรัฐอเมริกาคล้ายกับบ้านเรานะทุกอย่างแพงขึ้นนะครับ Fed Funds Rate ตอนนี้ อยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะแผนของเฟด หรือสัญญาณที่เฟดส่งเนี่
Um,
ย
my colleagues and I remain squarely
เฟดอาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ย อีกครั้งในปีนี้นะครับปรับขึ้นอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เอ่อ Fomc รอบต่อไป หนึ่ง พฤศจิกายน หลังจากนั้น สิบสาม ธันวาคมรอบสุดท้ายของปีนะครับเพราะนั้นถ้าเฟดไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ย หนึ่ง พฤศจิกาก็ต้องไปปรับ สิบสาม ธันวานะครับและถ้าเฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยและ Fed Funds Rate มันอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ ลุงเจริญพูดแล้วนะถ้าเขาพอสดอกเบี้ยและคงดอกเบี้ยไว้เนี่ยเขาจะคงไว้สูงๆนานๆนะครับอาจจะเป็นสามเดือนหรือหกเดือนไม่มีใครรู้นะครับ ลุงเจริญรอบที่แล้วก็ย้ำแกบอกอยากเห็น สองเปอร์เซ็นต์ เป็นบุญตา นะฮะเพราะนั้น ลุ้นนะลุ้นในเรื่องของราคาพลังงานนะครับ ตัวเลข Microeconomic Survey ก็ออกมาไม่ดีนะครับคนอเมริกันส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าภายในหนึ่งปีหรือภายในสิบสองเดือนข้างหน้าเนี่ย รายจ่ายจะปรับขึ้น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่รายได้ปรับขึ้นเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มองได้สองแบบอาจจะมองว่าทุกอย่างมันแย่ลงหรืออาจจะมองว่า ทุกอย่างก็ปกติรายจ่ายแซงรายได้อยู่แล้วนะครับอย่างผมเนี่ย ตั้งแต่รุ่นทวดมารุ่นผม ไม่เคยมีใครบ่นว่ารายได้แซงรายจ่ายนะครับ เอ่อ เซอร์เวย์บอกว่า ถัวเฉลี่ยคนอเมริกัน ที่จะไม่จ่ายหนี้บัตรเครดิตขั้นต่ำในอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายว่า คนในสหรัฐอเมริกา ที่แบบ ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ก่ายหน้าผากอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยเขาอาจจะไม่จ่ายบัตรเครดิตขั้นต่ำ นะครับ ก็โดยรวม ตัวเลขเหล่านี้อาจจะดูไม่ดีในวันนี้นะครับแต่ตัวเลขแบบนี้เนี่ยมัน fluctuate มันเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะนั้น ลุ้นว่าวิกฤตปาเลสไตน์อิสราเอลมันเบาลงลุ้นว่าไม่มีใครไปสาดน้ำมันไปสาดไฟใส่วิกฤตนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมตัวเลข inflation มาจาก เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้เหลือ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะเป็นตัวเลขที่เชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้เนี่ยโดยรวมเป็นขาลงนะเพราะนั้น ภาวนาว่าวิกฤต โดยพอวิกฤตโลกวิกฤตสงครามเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม